สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะป้าอรก็คั่วไข่นะคะ ใส่ข้าวเหนียวดำนะคะ ให้ น้องลีโอและก็น้องโซดานะคะ คั่วไข่นะคะคั่วไข่นี่ค่ะ กับข้าวเหนียวดำนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ น้องโซดา กำลังกินนะคะ ข้าวแรง นู่นนะคะ น้องลีโอ กินใหญ่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องข้าวเหนียวดำนะคะข้าวเหนียวดำ ไหนลูก โอ้โหกินจะเกลี้ยงแล้วนะคะกินจะเกลี้ยงแล้ว กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม คนละมุมนะคะคนละมุม กินลูกกินกินให้อิ่ม ตอนนี้ก็6:30แล้วนะคะป้าก็ยังไม่ได้กลับ ให้อาหารน้องลีโอกับโซดาก่อนให้ข้าวน้องลีโอกับโซดา ป้าอรก็ถึงจะกลับนะคะทุกท่าน เพราะว่าวันนี้น้องแหม่มก็ อยู่นะคะที่บ้านปู่ของย่าพานะคะ หลังจากให้อาหารน้องไก่แล้วก็ให้อาหารน้อง ซีดาน้องโซดาแล้วก็น้องลีโอแล้วป้าอรก็จะกลับนะคะทุกท่าน วันนี้บรรยากาศนะคะอบอ้าวมากเลยนะคะ6:30นี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะทุกท่าน กินลูกกินอย่ามาแย่งของเขา ลีโอไปกินของตัวเองเลยมานี่เลยลีโอลีโอเอ้ยมานี่ ลีโอโอ้โหหมดแล้วนะคะทุกท่าน ป้าอรก็แบ่งให้เท่ากันนะคะคุณ FC ลีโอกินหมดแล้วนะคะกินเก่งจังเลย ถ้ามากินด้วยกันถ้าไม่กัดกันก็ถือว่ารักกันนะคะกินข้าวหม้อเดียวกันนะคะพี่น้องนะคะท้องเดียวกันนะคะ ลีโอกับน้องโซดานะคะ นี่ค่ะ กินด้วยกันได้นะลูกนะอย่ากัดกันนะลูก รักกันเอาไว้เราเป็นพี่น้องกัน นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะทำให้กินทุกวันเลย คั่วไข่นะคะ คั่วไข่ใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสหอยนะคะคุณ FC แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ น้องเขาชอบกินนะคะ แน่แน่แน่ไปโน่นเลยไปกินเลย ไปกินข้าวให้อิ่มลูกไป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  ไปเหยียบทำไมลูก ถาดแม่ใส่ข้าวให้กินไปเหยียบทำไม โอ้เกลี้ยงแล้วนะคะทุกคน ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าอรก็ถือว่าทำหน้าที่ของป้าอรเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ให้อาหารนะคะ น้องโซดาและก็น้องลีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่แน่ <laughs> เรียบปากแลบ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 โอ้ยคนแสบหลาย พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว อิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วนะคะ พรก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวป้าก็เตรียมตัวจะกลับแล้วนะคะ เอาสลับกันกิน เอา แซ่บหลาย ไปเห่าเขาทำไมลูก เขามากรีดยาง ไปเห่าเขาทำไม เขามาทำหน้าที่ของเขา เขามาทำงานลูก เขามากรีดยางนะลูกนะ อย่าไปเห่าเขานะ กินอิ่มแล้วก็นอน สวัสดีนะคะ